สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบปะกันอีกเช่นเคยนะครับกับการดูแลสระว่ายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านของท่านนะฮะ แล้วก็เป็นพวกสระของโรงแรมนะครับ หรือพวกสระพูลวิลล่านะฮะโอเคครับเผื่อใครกำลังดูแลสระว่ายน้ำอยู่นะฮะไม่ว่าจะสระใหญ่สระเล็กครับดูแลเหมือนกันทุกอย่างนะฮะวันนี้นะครับจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่อง ขี้ตะไคร่นะครับขี้ตะไคร่อาจจะมีขี้ตะไคร่บ้างนะครับหนึ่งอย่างแดดจะไม่ค่อยมีแดดไม่ค่อยเผานะฮะอาจจะ เกิดจาก ช่วงฝนตกบ้างนะครับไม่มีแดดบ้างหรือถ้ามีแดดขี้ตะไคร่ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับขึ้นเพราะอะไรเพราะหนึ่งอย่าง ตัวตะไคร่นะครับตัวตะไคร่นะครับมันบางทีมันจำค่าของคลอรีนได้นะครับมันจำค่าของคลอรีนได้พอมันจำค่าของคลอรีนเนี่ย มันก็จะเกิด เป็นขี้ตะไคร่ขึ้นมาคือปุ๊บเฮ้ย คลอรีนอยู่คราวนี้นะฮะ มันสามารถจำค่าคลอรีนได้แล้วมันจะเติบโตสู้กับคลอรีนได้นะครับมันจะเป็นตะไคร่เขียวๆนะฮะมันจะเป็นตะไคร่เขียวๆแต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า1เดือนในระยะ1เดือนเราต้องควรน็อกคลอรีนบ้างนะครับน็อกคลอรีนคืออะไรใส่คลอรีนอัดไปเยอะๆนะครับแต่ช่วงตรงนั้นเราก็ต้องดูว่า ห้ามคนเล่นด้วยนะครับถ้าคนแพ้ เกี่ยวกับเรื่องคลอรีนนะครับผิวผื่นขึ้นเกิดอันตราย ได้นะครับนะฮะถ้าสมมุติว่าเราน็อกคลอรีนนะครับปกติแล้ว1เดือน ควรจะน็อก1ครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ เพิ่มค่าคลอรีนเข้าไปค่ากำจัดขี้ตะไคร่สิ่งสกปรกต่างๆในแต่ละเดือนนะครับโอเคครับประมาณนี้แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องตะไคร่เหมือนเดิมนะครับตะไคร่นะฮะจะเป็นเขียวๆเกาะตามแถว ช่อง หลืบช่องกระเบื้อง นะครับมันจะไปซุกอยู่ตามแถวนั้นคือมันจำค่าคลอรีนได้แล้วมันจะทำให้สระไม่สวยนะครับจะเกิดอาการเขียวนะฮะเกิดอาการเขียวหนึ่งอย่างที่ควรเราจะทำหนึ่งอย่างเราต้องขัดทิ้งก่อนนะครับขัดทิ้งแล้วสระมันจะนัวแบบนี้นะครับขัดทิ้ง ช่วยขัดออกไม่ให้มันติดอยู่ที่ผนังปูนนะครับพอเราขัดทิ้งเสร็จแล้วมันจะมีน้ำยาอยู่ตัวนึงนะครับลองหาซื้อได้ตามร้านสระว่ายน้ำเขามีหมดนะฮะกระป๋องอาจจะบี้หน่อยนะครับเพราะมันเก่าแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ยี่ห้อนี้เลยนะครับผมไม่ได้อ่านละกันนะครับผมไม่อยากออกอ่านนะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อเขามีลิขสิทธิ์นะฮะประมาณนี้ การใช้นะครับก็วิธีการใช้ก็จะมีบอกอยู่ประมาณนี้60 cc 30 cc แล้วแต่ละวันแล้วแต่ละอาทิตย์นะครับแล้วแต่ละอาทิตย์อย่างแรกก็คือ7วันแรกก็อาจจะ60 cc นะครับก็ตาราง ประมาณนี้น้ำนะฮะแล้วก็ใน1อาทิตย์แล้วก็เหยียบลงมาอาจจะใส่30 cc เหยียบลงมาก็อาจจะใส่น้อยลงหน่อยนะครับแล้วแต่เทคนิคการใส่นะครับน้ำยากำจัดตะไคร่นะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินเลย นะครับจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ตวง วัดเป๊ะนะครับผมก็กะเอานะครับขวดนี้ก็600ขวดนี้600ก็ผมจะใส่ทั้งสระนี้นะครับ จะใส่ทั้งสระนี้นะครับเพราะสระมันใหญ่หน่อยนะครับใส่แล้วผมก็จะ ใส่ถังผมเอาแค่ขวดเดียวพอนะผมเอาแค่ขวดเดียว นะครับผมเอาแค่ขวดเดียวแล้วผมก็จะใส่ถังแบ่งไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็คนแล้วก็สาดใส่สระสาดได้เลยนะฮะสาดใส่สระใส่รอบสระเราแล้วแต่อัธยาศัยเราจะ ถนัดแบบไหนนะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็ตักน้ำเหมือนเดิมแล้วเราพยายามสาดให้ทั่วสระเนาะมันก็จะดี นะครับ เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะดีแล้วอีกประมาณสัก 4-5 วันหรือ1อาทิตย์ก็ได้นะครับ มาเติมอีกที แค่ครึ่งขวดพอผมเอาแค่ครึ่งขวดนะคือขวดนี้600 ซีซีนะครับผมเอาแค่ครึ่งขวดพอ นะฮะเพราะว่า1อย่างผมจะเร่งมันหน่อยนะครับเร่งมันหน่อยแต่ถ้าของใคร ขี้ตะไคร่ขึ้นไม่เยอะจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรนะครับของพวกนี้มันไม่ตายตัว นะครับแต่อย่าใส่ทั้งแกลลอนนะครับ6 ลิตรนะฮะมันเปลืองนะมันแพง นะครับ ตักต่อเราสาดประมาณนี้นะครับทั่วสระนะครับแล้วรอดูอาการนะครับแล้ว ถ้ามันหายแล้วมันตกตะกอนเยอะเราก็สมควรดูสระทำความสะอาดสระบ้างนะครับ นะฮะ2 วันถึง3 วันดูสระทีก็แล้วแต่สระสิ่งสกปรกนะครับแต่ถ้าไม่สกปรกเราจะ ตักขยะเอาอะไรเอาก็ได้นะครับเพราะว่าในการดูสระ backwash มันก็จะเปลืองน้ำเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นกองผ้า มันก็จะไม่เปลืองน้ำนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีการ backwash มันจะแค่ ถอดกองผ้าไป เอาล้างเอาเนาะ นะครับประมาณนี้ครับก็ สระเขียวขึ้นขี้ตะไคร่ครับก็ใช้น้ำยากำจัดตะไคร่เอานะครับแล้วใส่อย่างตามที่ผมบอกหรือใครจะลองใส่น้อยกว่า แต่อย่าใส่เยอะกว่าผมนะครับเพราะว่ามันไม่ดีละนะฮะมันเปลืองนะครับก็ใส่ประมาณเท่าผมหรือจะใส่น้อยกว่าก็ได้นะครับก็แล้วแต่ขนาดสระนะครับจำนวนกี่ลูกบาศก์เมตรนะฮะจำนวนซีซีไอ ประมาณสระใหญ่สระกว้างกี่ลิตรอะไรประมาณเนี้ยเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับในการดูแลสระน้ำนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับฝากไว้คลิปหนึ่งด้วยครับสวัสดีครับ